ค่ะทุกคนสำหรับเช้าวันนี้นะ ก่อนเริ่มทำงานนะคะทุกคนนะคะ เราก็จะต้องกินวิตามินซีนะคะ ไวตามินซีนะคะของตาแบรนด์ลีฟเน็ตนะคะ แบบนี้เลย ขอโทษนะ คือหากรรไกรไม่เจอทุกคน ขอใช้อุปกรณ์ใกล้เคียงไปก่อนแล้วกันนะ ค่ะ นี่เลยแล้วก็ลอกกล่องอย่างคือว่าเขาซีลมาแน่นนะ ตรงฝาปิดเนี่ยค่ะ ก็คือปิดสนิทเรียบร้อยอย่างดีไม่ให้อากาศเข้าเลยนะ นี่1ขวดก็จะมีอยู่ที่30 แคปซูลนะคะทุกคน นะคะ ก็จะเป็นเม็ดออกมาเป็นสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสารสกัดนะคะของอะเซโรลาเชอรี่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของมะขามป้อมนะคะ แล้วก็วิตามินซี ทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการต้านสารอนุมูลอิสระ เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันการเป็นไข้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง หรือว่าเราเจอมลพิษฝุ่นละอองนะคะ PM อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยค่ะ ปัญหาที่เราจะเกิดขึ้นพวกสารอนุมูลอิสระที่จะทำให้เราเป็นไข้อะไรเงี้ย ก็จะตัดปัญหานี้ได้วิตามินซีนะคะ ก็จะช่วยนะคะ เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวทำให้ผิวเราผ่องใสนะคะ มีความกระจ่างใส เราปักตะกร้าให้แล้วนะ